ไอ้อิน ไม่รอกูเลย
ฆ่าเลยด้วยยายนะยาย
เรือนี่
ตายเลย
ไอ้อิน
อีหัวควาย
ไอ้อินอินนี่นี่
อื้อ ตายเลยเด้อ โอ้ย
โอ้ยเหี้ยแต่เช้ากูไม่เห็นมึงเลยกูอยู่ข้างหลัง เดินเดินดูรองเท้ากูไปเลย
ไอเหม็นแล้ว
ใหญ่ใจไม่ได้บอกอ้าวเนี่ย
เหม็นน่ะเหม็นหาแล้วถอดออกแล้ว
เหม็นน่ะ
กูจะตาย เหี้ยกูจะกูเหม็นเลย
จูนเขาเหม็นขี้
ไม่เพลงมันเตือนมันได้ความอีกไปล้างอีกไหม สบู่มีอาบน้ำไหม แล้วก็กำลังเล่นเกมเทมโพลัก กูไม่อยากดูกูอยากฝากใคร ใครจะให้มึงฝาก ไม่ใช่ธนาคารที่ไหนธนาคารมาแล้วมันส่งไม่ได้
แพ็ค